เสียออก
สวัสดีครับ
สวัสดี มื้อนี้บักลามามาหยังมากับพ่อมาเบิ่งหยัง
เขาว่าไม่ครับ
มาเบิ่งไฟ
ครับ
โอ้หลามาเบิ่งไฟเนาะ
ครับ
เป็นจั่งใดเคยมาเที่ยวบ่หม้องจั่งซี้
บ่เคยครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้ บักหลามานี่เป้าหมายสิมาหาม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 าหยังแหน่
บ่เคยครับ
มาเบิ่งไฟ
ครับ
ต้องการสิมาเจอพ่อใหญ่แหลมนำติ
ครับ
อยากเจอพ่อใหญ่แหลมแน่งบ่
แรงครับ
อยากเจอพ่อใหญ่แหลมแน่งติโอ้ โอเคเดี๋ยวพ่อสิพาไป ตอนนี้พ่อใหญ่แหลมกำลังย่างไปอยู่พูน นั่งอยู่ในดอยในป่าจีบเห็ดอยู่นี่พ่อแหลม เสียงเสียง เสียวดูเสียวดู
จวดจวดจวด
อืม
เขาบอกอีหยังมานี่
ฮะ
แหลมไหม
อันนี้อีพ่อสีโทรมาเด้ว่าหั่น
ว่าครับ
พาพาพาลูกชายข่อยไปฮอดไสแล้วเพิ่นว่า ไปนิ่งพาลูกชายข่อยไปฮอดไสแล้วเราว่าน่ะเราเป็นห่วงลูกชายเรา เออ
ให้บ่
ฮะ
ให้แล้วบ่
ให้เราขึ้นฮอดแม่นั่งอยู่หั่นสามคนเชียงหน้าหน่อยพะนะมองคอกง่วนนั่น สามคนเลยอยู่หั่น ตอนนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าถ้าเบิ่งตาออกอยู่ว่า ยามใดสิลงคลิปไม่เบิ่งเนาะมื้อนี้ว่า
มาแล้ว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 
นั่นก็
ไม่แล้ว
ไฟแหลม ไฟแหลมไปสิพายางพาไปแหลมเข้าไป ป้าที่ต้องการจากพ่อพ่ออีพ่อแหลม
ใช่
นี่แหละเสียออกนี่แหละขายน้าค่อยง่วนเนี่ยเอาท้ายรถอีพ่อข้ามมาสิพาไปนั่งกินตำหุ่งเฮา
เดี๋ยวออก
เสียออกเสียออก พ่อแหลมเขาอยากถ่ายรูปกับพี่พอ แม่นพ่อแหลมบ่เอา
แน่
นี่เนี่ย
แม่ครับ
เอาเอานี่
มาแต่ไทยล่ะ
ไม่เงียบครับ
<laughs> ได้การบ่เจ้า ตอบเที่ยวนะลูกใครเอาล่ะยังแม่นยังแม่นยกโปกยกโปกพี่พอ
ว่า ว่ามันจะเตะปากเนาะ มาแต่ยันครับ
หนึ่งสองสาม เอฟซีพ่อแหลมโดยตรงมื้อนี้เพิ่นมาพี่น้องเพิ่นมามานำพยาบาลสายจวดมาซุปเปอร์นี่สายจวด มานะพี่น้องเอ้ยอยากเห็นพ่ออีพ่อแหลมเลยใจแก่อยากเห็นหนุ่มโจ อ่าบอสโจยมนินกับพ่อแหลมสองคนนี่ ว่าสิบ่มาได้ตัวเอาว่า บอสโจกับพ่อแหลมมาแล้ว
เออ
เดี๋ยว บักลา ออกเสียออก
นะครับ
บักลาภูมิใจบ่เห็นอีพ่อแหลมตูนเป็นแล้ว
เห็นครับ
เห็นแล้วแม่นบ่
ครับ
ได้ท้ายดวนกันแล้วเด่นบ่
ครับ
โอ้ครับ มื้อแรกบอกบอกพ่อแหลมมันหมานเด้อ
พอแล้วครับ
ครับ
มันนะครับเด้อ
เออ
ครับครับ
อันนี้แล้วแต่สมองคนที่สร้างงานได้พ่อแหลม <laughs> สิสิบังคับบอกว่าบ่ได้โดยบ่ได้โดยตรงได้สิเอาสคริปต์ที่มันโดยตรงบ่มีเด้
เด้
บ่ได้ครับแต่ต้องถามถามได้ไปได้เรื่อยไหลขึ้นน้ำเคยเห็นไอ้เทียบ่พอถามในบั้งไฟเนี่ย
มือจับมือ
บัวครับ
ครั้งแรกได้ขี่เป็นบ่ โอ้ครับ
ว่าว่าละเอียดดีเลยล่ะว่าแจ้งขาวดีเลยล่ะ
<laughs>
ธรรมดามันสิออแอเด้
แม่นครับ
งูเขาอะ
อีพ่อแหลมเนาะเฮาเป็นกำลังใจพ่อแหลมเนาะ ก็ผ่านในวันนั้นบ่
มันเก่าหามาเห็นเด้
หาหาง <laughs> ไปตาไปตาบังรอบ้านนี่ <laughs> หางทิมไปก็ได้โคกได้เก็บเม็ดนี่ล่ะ เออเอาภูมิใจดีใจหลายบ่ที่ได้มาพ่ออีพ่อแหลมโตแท้ๆเออเนาะเสียออกเสียออกนั่นน่ะห้อยเข็นเด้นี่ลูกงางัวเด้พอ
ใช่ครับ
เนี่ย
ว้ายไปทุกตลาดนัดเด้ ก่อนอื่นมื้อนี้บักหลามาเปิดหูเปิดตาที่มื้อนี้ เอาทบทวนจังหน่อยว่าพ่อแหลมว่าพ่อแหลม เลี้ยงเลขเก่งในเจ้าไว้ถามยากเลยคล่องปานหยังนี่พ่อแหลมตอบปั๊บชัดช้างถูกต้องเลยเด้
นี่
เอาบักละ ก่อนอื่นเฮาบวกเลขให้พ่อแหลมมันก่อนสองบวกสองได้เลยลูก
แปดครับ
นี่แปดเป็นบ่เก่งบ่ลูกข่อย
เออ ถูกต้อง
เก่งบ่
สองบวกสองเป็นแปด แปดบวกแปดเด้
เป็นเก้าครับ
เออเก่งบ่
เออ เออ
ผู้เจ้าเก่งคือมันบ่ บ่ได้ใส่สมองคอมพิวเตอร์ก็บ่เร็วปานนี้ เจ้าสิเว้าอีหยัง
ป้าป้าป้าคือเก่งเด้อเอาเดี๋ยวมาดิ
ลูกข่อย <laughs>
เก้าบวกหนึ่ง
เอาเอาตอบตอบได้เพิ่นถามนี่เพิ่นอาจารย์ไง
บ่ได้
เก้าครับ
เก้าบวกหนึ่ง
แปดครับ
โอ้เก้าบวกหนึ่งได้แปด
แปดเป็นบ่
เออ
แต่รูปเลขตัวนี้มันถอยนะเจ้าถอย
มัน
งวดนี่
<laughs>
ย้าน
มันถอยนะ
บ่บ่บ่
ไปเอามาแต่ไสเนี่ย
นั่นก็
ไปเอามาแต่ไส
อยู่ขาเขียนนั่นน่ะ <laughs> กลางเงี้ยนั่นน่ะอังกฤษนี่บ่ใครได้ปานใดดอก
เฮ้ย ตอนเลขนี่เก่ง
เก่ง
ห้าบวกห้า
ถาม
แปดครับ
นี่
เออ
มันจะรูปมันแปดมากนะ
มึงรอด ยานมาไฟไฟแหลมได้สองแปดสามร้อยแปดสิบอยู่เด้อมื้อนี้
มึงนะ บังไฟบังนี่
เออถามแน่พ่อจีจี้
บังไฟบังนี่ หกบวกห้าได้เท่าไหร่
แปดครับ
แปดป้ามันจะบอกแปดสิบพอดี
<laughs>
แต่ดอกแปดสิบมันจะมาถวายเด้อถวายน้ำเด้อ
ตอบยัง เออ
อ่า เป็นดีป่ะล่ะ เป็นแต่อย่างมาอีกบ่น้ำพอ
ไม่ไม่ครับ
ว่าได้เอาหลายดอกมุกเอาแห้งๆไปตัวไปตัวสิพาไปเด้
วันที่สามสิบไปบ่ล่ะ
<laughs> บักลาวันที่สามสิบไปบ่
ไปครับ
เป็นงานวันเกิดของไผ
องโจครับ
นั่นเห็นบ่ เดี๋ยวนี้ข้างใครแต่โจกับแหลมเดี๋ยวนี้โอ้โหแต่เพื่อนๆบ่อยากขันบ่มีมาบ่มาผู้บ้านส่วนมากก็บ่มา
นี่
<laughs> ไฟอีพอแหลมพันนี่ โอ้โหได้ค่าขนมเด้มีอ่างแง่เด้ ล่ะพ่อว่านายพ่อแหลมพันเด้อ โอ้ย
ยุงกัดบ่
บัว
ไม่ขี้แมงมีแมงมีได้
ยังมี
โอ้
ถาม
ห้วยห้วย
พ่อแหลม
คือแดดอยู่ดีๆคือมีแท่นั้นมัน
บ่เป็นหยังอากาศมันดีดอกอากาศต้องค่อยดี มาน้ำพองสีเมียว่าบ่
บ่ครับ
บ่ว่าติตน
มีเมียล่ะติเดี๋ยวนี้
ห้วย บักลามีเมียลูกจักคนลูก
สี่ครับ
สี่คนบ่เด้มันธรรมดาเด้พ่อแหลม
เออลูก
นี่ขี่รถผ่านมาฮอดทากระโทนี่แกวางไดนี่ล่ะหม่องผมมาส่งงัวกับเมียลูกก็สี่คนอยู่ทั้งรถ
อืม
ส่งมาส่งงัวสองตัวมันว่านั่นน่ะ
เออ ลูกสี่คน
ลูกสี่คนบักลาไม่ยิ่งจักคน ลูก
ลูกกันเด็กหน่อยครับ
เด็กน้อยอยู่ไม่ยิ่งกับมีไม่ยิ่งพอชายจักคน
ไม่ยิ่งครับ
ไม่ยิ่งจักคนละลูกบ่นี่
สี่สี่ครับ
สี่ป้าจำป่าสี่ต้นเลยพอสี่คนเลยลูกสาว
หมอนั่งสิบสอง
เจ้าว่าอายุเท่าไหร่ที่ถามมึงเด้อมาลาอายุเท่าไหร่ลูก
ห้าปีครับ
ห้าปีพะยแหลมเห็นบ่
ห้าปี
คือสมองได้ห้าปีนั่นน่ะ
มีเมียได้แล้ว
<laughs>
ห้าปีมีเมียได้แล้ว มาแต่หลายดอกทุกมื้อนี่
โอ้ห้าปีมีอะไรเนาะพ่อเนาะ
มีเมียได้
แต่ว่าเราดีใจหลายเราได้มาพ้ออีพ่อแหลมนะลูกเนาะ
ครับ
ตั้งใจว่าสิมามาหาอีพ่อแหลมแต่ว่านติลูก
ครับ
ลงรถได้ใช่แล้วพ่อแหลมบ่ได้ใครตัวเจ้าอยู่นี่ ถามดิใช่พ่อแหลมอยู่ไสเดี๋ยวนี้ อีพ่อแหลมอยู่ไสพะนะ
เออ มาว่ากับขาวนี่ล่ะ เสียขาวนี่ล่ะ อยู่บึงกาฬพุ่นน่ะ
บ่เราคือบ่โทรหาเจ้า
นี่แหละ
จัก
นี่แหลม มันเป็นสีล่างๆง่ายบ่ไฟบางนี่เจ้า
เออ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 
ใครอยู่ในพอเนาะ
เป็นแล้วเป็นแล้วโอ้ย
คันคันพ่อวางสิสบายใจอยู่เด้มั่นใจน้ำเราอยู่เมื่อวานมันเป็นไงคัดค่าดิ
คือเมื่อวานนี่ ว่าจะดึกไม่ถิ่มยังว่าจังเทีย
ล่างบ่ของบ่ตีมือติ
หมอไปขวนนั่นแหมขวนน้ำมันตะอ่างอะแหม ขวนเอา จับ จับอหย่างขี้มล็อกคีบมันแหม
โอ้
มันก็กลวยมันมันก็เป็นพงตัววัน
เป็นพงเลยว่าติบัดนี้
โอ้ย
เป็นพง ออกไล่ขังกันบ่
มันก็เป็นพงกันละดึงพืดปัดพืดปัดโอ้ย
โอ้ พอ
โอ้โหบ่ได้วันไป
มีจากนิ้วมือเฮานี่
สี่ครับ
นี่เห็นบ่ มือคนมีสีแต่บ่หาเด้
อ่า
เก่งบ่ลูกข่อย
ถูกต้องถูกต้อง
อิหยังวะ
อิหยังโอ้ยหางแล้วลูกอิหยังว่าก็หางก่อนแล้วลูก
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วอยู่พุ่น
ทางบ่
โอ้ยหาแดกดากลงแล้วลูกไปเฮา โอ้ย มือนั่นก็ลงหันแม่มือนั่นแม่
เสียงหยังน้อ
อืมเสียงหยังน้อนี่ล่ะ
แบบ มันมันเจ้า
มันหมานเจ้า
เออตื่นยัง
เขาว่าหางเสียบมันก็ตื่นตัวลูก บ่ได้ตัวกันเด้ว่าหันมันหางเสียบอีหลี
นี่บ่
เออเอาโอเคเนาะ
ครับ
ก็ไปแล้วบ่ต้อง
ไปอินดีนิโน่ได้นี่ อินดีนิโน่ได้นี่ มาคักบ่มากับพยาบาลสายจวดก็มาทักพุ่น เฮามานี่ไกลบ่
ไกลอยู่ครับ
ไกลเด้เนาะ
บอกปอมาขอเอาเด้อ
พ่อไกลไหม
โอ้
พ่อกูตายแล้ว
ตายตั้งแต่ตายโดนไป
กินเหล้า
กินเหล้าตาย กินหลายติ
เวลาใจ
อื
อื บักหลาไปมาที่วางซั่น
เอ็งเซ็ง
ตายเองเสียงเลยตายท่าไหน
ลิ้นอัดปาก
รีดอัดปากเลย
เอาบักหลาบักหลามักสาวไปพอสิหาผู้สาวมาให้สองคนอยู่เมียบ้านนี่เนาะ
โอ้นั่งไอ้พลอย
เอามักทางใด เฮ้ยดูนี่ เนี่ย โอ้ย มักหลายบ่
เมียผัวไปละ
ถามไหมเนี่ยถามไหมถามไหมเนี่ยถามมาได้ก่อนก่อนบ่ได้ยิน
มีไปผัว
โอ้มีไปผัว โอ
มีไป
้ ผู้สาวก็เลยอยากอายเรียบบัดนี้
โอ้ย
อ๋อ อุ้ย ถามกับว่าตอบแม่นบ่
โอ้โหปาก
บ่ปากแต่ตัวมักเพิ่นแห้งกันบ่
เมียน
เอ้ย เอาคันมัก
เออเฟซนี่
โอ้ แล้วก็
เอาทำนี่
อ๋ออยากได้อยากได้เฟซอยากได้เฟซสิขอเฟซเอาโทรศัพท์ไปขอเฟซซะดิ
ก็เอาเฟซ
อุ้ยน้ำพ่อมีอยู่
ว้า
อุ้ยพ่อสิเอาให้เองเนาะ
ว้าวให้ให้
เอาจังซี่คันมักสาวอีหลีพิสูจน์ความสามารถเจ้าของมึงแหน่ ได้บ่ ตัวมีความสามารถหยังแหน่
หามวิหามวิหามวิ
อ๋อมันฮ้อนเนาะสิบ่ให้วีจั่งใด
เอา ถามถามอีกเทียก็น้องผู้ชายผู้สาวตอบให้บ่
เอาบอก
สาว
เนี่ย เออนั่นล่ะเว้าดีๆ
มีผัวไปเนาะ
มี นา
ได้เลย
มาได้ก็ได้เลยวะ
ได้
เน้น
คือคือ
อย่าหากินเบียร์อะไร
โอ้เป็นห่วงที่
จะไม่เมา
เป็นห่วงสุขภาพโอ้เป็นห่วงสุขภาพเป็นห่วงเป็นห่วงเนี่ยเดี๋ยวให้พ่อถามก่อนนี่ เมียอยู่บ้านเขาสิบ่จักติเรียนสาวจังซี่
บ่อื่นป่ามัน
ตามันติ
แบน
มักทางนี้
แม่น
แม่งบ้านนี่ปามาเลยลูกสี่คนสิไว้ไส
ไปเยี่ยมของของรถก็มัก
นั่นเอาก็สิใจง่ายไปนี่เขาสิโอ้ยผู้ใดสิคบนำได้โดดเนาะ มีโดดนำกันสี่คนสิปาเขาเลยสิเป็นบ่ เสียเขาไว้นำแม่ติ
บ่กับกับยาเลย
เอาที่ให้ย่าเลี้ยง
แม่น
โอ้แต่ว่าเมียบ่เอา
ว่าเอาไอ้มาเอากันไม่แล้ว
เอาคนใหม่แล้วป้า
เจ้า
ไหนใส่เอาคนไหน
ผมบ่ได้แต่งเด้อครับ
คนไหนเอาคนไหน
ดำดำคนนั้น
เสียดำดำ
ป้าดมันรู้จัง
มันคือตาถึงเถอะวะพี่
พี่ ตาคนธรรมดาเด้นี่
มันคือคมเลย
เอาเสียมดำมานะ พี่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 
สุดยอดเลยวะ สองบวกสองได้เท่าไหร่
แปด
เออแจ๋ว
เก่งบ่
เก่งเก่งคิดเลขบอกว่าต้องว่าต้องคิดเลย
ผมให้เจ้าถามอีกทีหนึง
สี่บวกสี่บวก
เก้า
เออบักสี่บวกสี่บวกสี่ได้เก้าสองบวกสองไม่ได้เป็นแปด
เป็นไงที่ ถูกต้องต้อง ถามเจ้าถามเดียวเมื่อถามว่ามีจักนิ้ว
มีจักนิ้ว
สี่
นี่เก่งบ่ลูกข่อยนั่นน่ะ
ว่าตายฮะ กูเป็นคนพิการแต่ว่าเดือนนิ้วหนึ่งที่ไหนวะ
นิ้วหนึงจะบังมันเลยบ่พอนั่น
โอ้ ยุ่งยุ่งยุ่งกี่ต้มยุ่งไง
บักบ้า
บักบ้ายังไงโอ้ย
บัก พ่อใหญ่สีเอ้ยบ่แม่นด่าแต่พวกเจ้าเด้อด่าพ่อใหญ่ลี่ลำเพิ่นเอาไปเคี่ยวบักบ้าพระตมยุ่งกันมาหั่น
อ้าว ทำคุณบูชาโทษ
แม่งมีไหม
ก็แม่งมีอยู่แหละก็ว่ายุ่งอยู่หนาไหม
บอกว่าเขาด่าแม่งมีเจ้าเข้าใจบ่
โอ้ได้แม่งมีติ มันก็หัวแหลมแต่ว่า
ไม่กล้า
ทำไมนี่
ก็หัวแหลมเลยวะ
เป็นยังไง
อย่าเพิ่มกูอีก
ฮะเหยียบกับกูอีกวะ
อย่าไปดิ
นี่ที่นี่ที่เกิดมึงเหรอ
พี่น้อง
นี่แม่
นี่ที่เกิดมึงเหรอ
เออ
เนี่ย
แม่นเออ
เออ
มีจะครู
แปดทั่ว
อย่างนี้
เสียเงินสั่งแม่มาตกกู
โอ้กูป่วยเลยบัดนี้เอา
ป่วยแล้วกู
ใช่ ฟังพอ คันสิมักเพิ่นอีหลีมักก็มักเสียดำพุ่นนี่ บัดนี้มักสาวเสียดำบ่พอสิเว้าให้
โอ้
สี่พร้อม
น้ำตาลหนึ่ง
สี่พร้อม
เออปลานั่นบ่สิปลาบ่นี่
ไปแล้วครับ
น้ำแข็งใส่นะ
ถุงอยู่ไหนล่ะไก่ถุงอยู่ไหน
ปลาก็ เนี่ยตอนนี้อยู่เชียงใหม่หรือว่าอยู่บ้านสารคาม
ยังไม่ครับ
เชียงใหม่เออบ่เป็นหยังสิบอกสิโทรไปบอกในเอาเอา พอจะไปจุดบั้งไฟแล้วเด้อ
แกมือไม่ไอ้แกมือเอาเอา
โอเคลูกโอเค ไปบอกบั้งไฟเฮาแน่มันหมานเด้อบางนี่
มึงจะจักบาทนี่
ประมาณเจ้า
เออเร็ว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 
เออได้หมานแฮงเลยลูกกูบัดนี้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ปลาตัวมีการเป่า
เอา คำคูณเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮาเด้อผู้เพิ่นมาบางที
ไปสักละ
ว่าเด้อเอาเอามันหมานำกันเด้อผู้เอ้ยบางนี่
เข้าไปเดี๋ยวผมแบกเราไปครับ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดี
ไอ้บ่
มี ว่านี่กูถามเลยบ่นี่
มาไหนก่อน
เดี๋ยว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 
ลามาไกลบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามไหมนี่ลูกถามไหมเนี่ย
บักละหักไอ้บ่
เอาว่าจะไหนว่าจะไหนเนาะ
จีบผู้สาวยัง
เขินไปบ่เป็นเลยเนาะ
มีน
คนแต่งงานบ่กันสองคนแต่งงานบ่กัน
บ่เป็นงามกว่า
นะ
เนี่ย
เอาเอาเอา
เก่งเด้งดิดิ
เอาสั่น
จ้องเลยดิ
โอ้สุดยอดเลย
ละฮ้อนบ่เอาบ่
บ่หัน
บ่ฮ้อนบ่เอาเนาะ
ตัวไหนครับ
บางนี้เฮาก็ได้กลับแล้ว
สี่ร้อยหัน
ฮะ
พอสิพาไปกินข้าวบางนี้ได้กลับแล้วเด้อ
กินข้าวใส่ห้อง
นี่บ้านเฮาเนาะ อยากกินหยัง อีพอสิพากิน
โอ้สี่ร้อยบ่ได้ลง
มีเกี๊ยวหรือว่าหยัง
เอายังวะ
ข้าวขาหมูมีเกี๊ยวอีพอสิให้
ขาหมู
ขาหมูเนาะโอ้
บ่ได้อึ้งกับมันดอกว่าแต่มัน
โอ้ยมันดีเราได้ไก่
พอได้เงินแล้วเด้ขาด ค่าเบียร์ให้พ่อใหญ่เตี้ยแล้วเด้
ออกรถอะไรมัน
ให้แล้วบ่
นี่พอได้บ้านห้าร้อยนี่พอสิซื้อให้เลย
เอา
เงิน
กินเบียร์อีก
เขาเป็นห่วงแกกินหลาย ป้าดตัวไฟแหลมเจ้าเงินป่ะไฟแหลม
เอาเหล็กเอาเหล็กเข้าไปใส่รถเลยเด้อนี่
ไฟแหลมเจ้าเงินป่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนให้เด้อ
ใส่ เบิ่งเอาสิถามสิถามลูกเจ้าว่า เวลามักผู้ใดผู้สาว
มักเมียครับ
ใส่เมียผู้ใดล่ะ
ครับ
เอา ได้กันตอนใดเดี๋ยวนี้เพิ่นคือมา
ว่าหันเป็นผู้สาวบัดนี้เป็นเมียเลยบัดนี้โอ้
โอ้กูเงินด้วยกัน บ้านใดก็ถามถามผู้สาวบ้านใดก็เท่แรกพ่อนี่หนึ่ง
บ่หาฮักไอ้บ่
คือว่า
กินบ่น้ำ
สาว พี่ผัวบ่
กินน้ำกันไหม
โอ้คือว่าสิมาหาพ่อแหลมสิกินหยังน้ำพ่อแหลมกินซะพ่อแหลมมากินเร็ว
กินน้ำกันแน่ห่วย
เออจังสิแม่ป้าเด้อ
โอ้ยจะคือคนหากันเนาะ
เฮ็ดคือคนหักกันได้ไหม
กินหมด
เดี๋ยวต่อไว้เด้อ
พ่อแหลมสรุปแล้วพ่อแหลมเป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงบ่ที่จุดสองบังผ่านมานี่ดอกโลกคูณหารเป็นไงพ่อ
เงียบขึ้นมาแล้วแล้ว
ก็หายใจได้เนาะพ่อเนาะ มันบ่คักใจคือจังเฮาไปภาคใต้หรอกปัตตานีดอกผมว่าเนาะ
เออบ่เสียก็บ่เหลือเท่าเก่าน่ะไป
ต้องออกไปรุ่นน้ำกันเด้อ
เออไปพุ่นแล้ว
คุณเลยลัดไป
ไป
พอมันคำเราจังไดบางนี่บางไฟเงินก็ต้องไปรุ่นน้ำกัน
พุ่นใช่ล่ะ ไอ้ไปรุ่นอยู่พุ่นได้ป่ะพุ่นอยู่บังเก้าไอ้ไหม เอาจันเนาะเฮาไปรุ่นน้ำกับเก้าเนาะมันยังผ่านไหมมึงดอนตะไคร้เฮานั่นละ
อันนี้มันจะห่อ
มาบ่ลูก
ฟอนเฮา
อันนี้เป็นบั้งไฟของ ผู้ใหญ่บ้าน
ไม่บ้าน สายจวด
โอ้เอาเอา เอาพุ่นนี่ โอ้ยผู้ใหญ่บ้านสายจุ โอเคได้แล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับหมองนี้เด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้ออีหยาเอ้ยบางสุดท้ายเบิ่งดูเบิ่งเต่าเด้อ
ไม่ไงแล้วมันจะกลับจะบ่
หมองใหญ่มันหันออกไปแล้ว
ก็บ่เป็นหยังเฮาขี่รถคนละคัน แม่นเพิ่นไปฮอดกะนวล เฮาหัวที่ออกเฮาก็ทันเป็นคือเก่ารถเฮามันรถด่วนเก่าๆกรุงเทพบ้านแพงนครพนม ลาเก็บ โน่โน่ ไปอยู่ดีมีแฮง ไปรุ่นอยู่หั่นดอก คันเฮาบ่ขี่รถออกไปรุ่นข้างนอกเลย บ่ได้ เพราะที่สิอยู่มันสิเมียคือตาตารถแล้ว
ก็สิเบิ่งหมู่ไฟซะก่อน
แม่นบ่ซั่น
บ่บุญบ่แล้วมันสิเมีย
ก็แม่นตัว
เออ
นี่แหลม
อืม
พอกันพุ่นห่อ
เออ
พอกันพุ่น
พอกันที่ไส
เจ้
พ่อกลับมาที่ไหนลูก
เอออยู่สามสิบนี่
แม่นจำดีประจำได้ดีบ่สามสิบเนาะ
อยากว่า
อันนี้ทงเฮาบ่แม่นบ่ไก่
แม่นแม่นแม่นเออไปขึ้นบางนี่ก่อน
พ่อแหลมลูก
บ่ไปนำ
หลานเจ้าว่า พ่อกลับมาที่ไหนลูก
สี่สิบพุ่นครับ
ที่สี่สิบโอเค
เอา วันเกิดวันที่สามสิบวันที่สิบบอกไหม
วันเกิด
เขาจะไปเข้าไป
ที่สี่สิบ
วันที่ไหนวันที่สามสิบไปพ่อกันบ้างสิ
พอกันเด้อ
วันที่ไหน
สามสิบนี่
อยู่ไสล่ะอยู่บ้านไป
อันนั้นบ้านแพง
เออยู่เฮียนผู้ใด
ยังไม่ยังไม่แหลมครับ
อีกผู้หนึ่งที่ เอฟ ซี ของเจ้าผู้ใดที่โทรมาหาเจ้านั่นน่ะ
ต้องโจครับ
โอ้น้องโจโทรมานิน ว่าบอสโจเพิ่นว่านั่นวันที่สามสิบเจอกันนะพ่อแหลมแต่ว่ามื้ออื่นบ่ไปน้ำพอสิพ่อสิไปหาพ่อแหลมในมื้อนี่ไปจุดไฟเราเด้พ่อสิล่องมือ ไปบ่
ไป
พ่อแหลมให้มันไปนำผมบ่
ไปไปก็ไป
ไปก็ไปเนาะ โอเค แม่นพยาบาลสายจวดไปแล้วเฮาต้องไปรุ่นเด้ไปไปรุ่นกันเฮา
เดี๋ยวเอาบักขวาก่อนไปเด้อไปยัง
โอ้ป้าไป
อยากกันเฮา
ป้าครับป้าครับของแท้ครับโอ้ย
อย่า
ไปไปลูกมามาว่าป้าสัญญาเลยครับ
อย่า
สัญญาใจเลยที
ยัง
หมองไหนหมองเก้าเฮาจำได้บ่หมองเก้าเฮาหมองเฮารุ่นของไฟเฮา ในในเด้อจำได้บ่ ไปหางหางไฟ เออนั่นละก้มลงก้มลงลูกมุ้ยเออครับโอ้ยลูกไฟบ่เบิ่ง เอาเอานั่งถ่าพ่อนั่งถ่าพ่อนั่งซะก่อนนั่งซะก่อน บ่บังไฟบังของพ่อว่างันซุปเปอร์นิ่งสายจวดบวกพยาบาลสายจวดพลาดเนาะ
ผ่านมา
เออเลยได้สามร้อยกว่าเนาะ
เจ้าอันเจ้าจีกวางก็ให้จีนี่
ครับถือซองพอได้อไปเด้อ
ครับ
เอาเอา เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วบังของไฟของเรา เห็นก็ เห็นกล้องพอบ่ เห็นบ่
เห็นแล้วครับ
ตอนนี้เฮากำลังรุ่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงบวกแมวร่า เอาเห็นหน้าพอเด้อ
โอ้เจ้าไง
พอบ่
รอมา
พอรอที่มื้อนี่
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงบวกแมวล่าบังของเฮา นี่ พร้อมแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพอถ่ายถ่ายไฟแพ้นี่ก่อนแพ้นี่ก่อน ไปแล้วครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบวกแมวล่าครับ เป็นบังที่สาม ปาดลำดับเลย เซ็ตมาแล้วมือนี่ ปาดไฟนี่ไฟเหี้ยไฟแห้งจ้ะ โอ้ยว่าไรคุณ
เปื้อนไหม
เอ๊ะมีบางเดียวนี่ละเนี่ย บางเดียวเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย ออกอยู่สามร้อยกว่า ออกอยู่สามร้อยกว่าเนี่ย เสื้อเขาด้วย
ไปเฮา
ลงมาอีกร้อยเศร้าเนี่ย
บังไฟเฮาเสียบแล้วพี่น้อง
ร้อยเศร้าเนี่ย